กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มุ่งเน้นการพัฒนาในระดับหมู่บ้านและชุมชน ใช้กลไกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ จากกระทรวงต่างๆ รวมทั้งภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการเงิน เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนโครงการให้ประสบผลสำเร็จ โดยส่งเสริมให้ชุมชนสามารถวิเคราะห์ศักยภาพด้านต่างๆ ในพื้นที่ของตนเองร่วมกัน เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็งในอนาคต
ผมกิตนพงษ์วงเลียงนะครับตำแหน่งเกษตรอำเภอสิชลนะครับ ซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่ทำการเกษตรของอำเภอสิชลทั้งหมด9ตำบลนะครับแต่ตอนนี้ในส่วนของสำนักงานเกษตรเอง เรามีนักวิชาการนะครับที่รับผิดชอบตำบลที่จะคอยให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆตำบลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไม้ผลในด้านสถาบันหรือในเรื่องของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกับอำเภอสิชลนะครับ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอสิชล เราก็ได้รับนโยบายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ในการที่จะขับเคลื่อนและจะเพิ่มมูลค่าในส่วนของสินค้าโดยเลือกเอาพืชทุเรียน ซึ่งในส่วนของตำบลสีขีดเอง มีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอสิชลนะครับ และก็เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพสูงนะครับ และก็เรามองเห็นว่าทุเรียนของตำบลสีขีดเองคือแปลงเกษตรกรที่หันมาปลูกทุเรียนรุ่นใหม่ๆนะครับ ประกอบกับในส่วนของตำบลสีขีดหมู่3นะครับหมู่นี้เป็นโดยพื้นเพเดิมแล้วเกษตรกรได้ทำการปลูกไม้ผลคือทุเรียนมาเป็นหลักแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานเองได้มีโครงการเราเรียกว่าทุเรียนแปลงใหญ่มาตั้งแต่ปี 60 นะครับเหตุผลที่คัดเลือกเอาพืชทุเรียนในการเข้าร่วมโครงการก็คือ ถ้าเรามามองว่าสินค้าหลายๆตัวตอนนี้นะครับนะในส่วนของภาคการเกษตรเองทุเรียนน่าจะเป็นสินค้าอันดับต้นหรือว่าตัวแรกที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าที่จะพัฒนาไปสู่เรียกว่าทุเรียนพรีเมียม หรือว่าเพิ่มมูลค่าของเกษตรกรได้สูงขึ้นนะครับ โดยมีแผนในการที่จะพัฒนาซึ่งเราก็แผนอันดับแรกก็คือในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับให้กับเกษตรกรหรือเกษตรกรแปลงต้นแบบไม่ว่าจะแปลงของต่างหนองเบียเอง หรือว่าของเกษตรกรรายอื่นๆสองในเรื่องของการตรวจรับรองแปลงในระบบ GAP ในพื้นที่ของหมู่3ของตำบลสีขีดแปลงทุเรียนที่ได้ผลผลิตแล้ว จะได้ GAP ทุกรายนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องการที่จะยกให้แปลงทุเรียนสีขีดเป็นทุเรียนอัตลักษณ์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในส่วนของสินค้าเกษตรตัวนี้ได้เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรในการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์หรือขายผ่าน ลงหรือว่าผ่านทางพ่อค้าคนกลางก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าของพืชทุเรียนได้นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายกิติศักดิ์ เพ็งสุดนะครับ เป็น Young Smart Farmer และคณะกรรมการของกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ สีขีดนะครับ ที่ตั้งของกลุ่มนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่90หมู่3ตำบลสีขีดนะครับ ทางกลุ่มเรามีสมาชิกมากกว่า30กว่ารายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองเป็นหลักนะครับ อยู่พื้นที่โดยประมาณก็550กว่าไร่นะครับ ผม ผลผลิต ของใครนะครับออกพร้อมกันเราจะปรึกษากันนะครับแล้วก็ นัดแนะกันว่าจะขายพร้อมกันไหมครับส่วนใหญ่ก็จะขายพร้อมกันแล้วก็นับจำนวนลูกของทุเรียนแต่ละแปลงนะครับเพื่อนำมาต่อรองกับพ่อค้านะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย ลงที่ส่งออกนะครับเขาต้องการทุเรียนปริมาณมาก ถ้าเกิดเราสามารถรวมกลุ่มกันได้เนี่ยจะทำให้พ่อค้า ให้ราคาที่ดีกว่าครับ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับปิยตพรเมืองพิสิทธิ์ครับเป็นชาวของสวน ของ หมู่3ของสีขีนะครับครับในเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับคือทางเกษตรเนี่ยเขาจะ มาอบรมกับชาวสวนนะครับในกลุ่มของเกษตรแปลงใหญ่ครับก็หลังจากที่ว่าผมได้ความรู้ทางเกษตรเราก็ไปแนะนำให้กับเพื่อนๆในกลุ่มทำให้คนของตำบลสีขีดในหมู่3เนี่ยครับ เขาจะมีความรู้อยู่แล้วแต่ผมเองก็เสริมที่ว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆของแต่ละของคือว่าของผมเอง ของแต่ละส่วนในบางครั้งนั้นเทคนิคไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันครับ หลังจากตัดลูกเสร็จเนี่ยเราก็ทำก็คือชาวสวนก็ต้องใส่ปุ๋ยทางดินก็คือใส่สูตรซัมเมอร์แล้วก็ใส่1500ครับแต่หลังจากนั้นก็เราก็ใส่พวกปุ๋ยหมักครับเพื่อปรับปรุงดินครับทำให้ราก ที่เกิดไม่สามารถชอนไชไปได้นะครับ ส่วนข้างบนก็คือส่วนข้างบนบอกว่าทรงผม เราก็ต้องฉีด ฆ่าเพลี้ยพวกฆ่าหนอนนะครับ แล้วก็รวมถึงยารา นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกสารจับใบครับเราต้องใส่ทุกครั้งครับพอหลังจากนั้นตัดแต่งกิ่งครับก็ตามกิ่งก็ระยะก็ <coughs> ตามสภาพก็คือเป็นระยะห่างจากลำต้นบางต้นก็ ต้นใหญ่ก็ระยะประมาณสักเมตรครึ่งถึง2 เมตรได้กันก็เป็นระยะห่างเป็นช่องแสงเพื่อให้แสงเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกครับแล้วก็ที่แน่เราก็มันจะเดิมทีมันจะก่อนตัดลูกมันจะมีแน่ซึ่งเราก็ค่อยๆแน่ตัด กับเพื่อจะให้แสงเข้า ส่องตามลำต้นแล้วก็ให้พื้นดินครับ